ตอนนี้ครอบครัวก็อยู่กัน3คนครับอยู่กับพ่อกับแม่แล้วก็ผมครับผมเป็นลูกคนเดียวครับ ตอนเด็กๆผมก็อยู่กับตากับยายครับผมก็อยู่ตากับยายตั้งแต่ผมยังเล็กครับผม ช่วงพ่อแม่จะกลับมาบ้านก็คือช่วงเทศกาลครับ ก็ความรู้สึกของผมที่เราอยู่ที่บ้านก็ คิดถึงครับผมคิดถึงพ่อแม่ครับอยากเจอพ่อกับแม่ครับผม ระหว่างที่ผมอยู่ที่บ้านครับยายก็เลี้ยงผมดีนะครับผมสอนทำอะไรต่างๆครับผมเช่นก็วิธีทำกับข้าวสอนทำกับข้าวสอนทำก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างนี้ครับผมตอนนี้ก็ช่วยที่ร้านก็ บางทีก็ช่วยล้างจานช่วยเสิร์ฟแล้วก็ส่งข้าวครับผม
เยี่ยมมากเลยครับ
พ่อก็ ทำเกี่ยวกับรถตู้ครับผมเป็นพนักงานบริษัทครับผม บริษัทแห่งหนึ่งก็วิ่งส่งพนักงานแต่ตอนนี้ก็หมดสัญญาแล้วก็ กลับมาอยู่บ้านครับผมถ้าใครอยากจ้างพ่อผมไปที่ไหนก็สามารถจ้างพ่อผมไปได้นะครับผมทุกที่ครับผมยกเว้นที่ที่ไม่มีคนครับ <laughs> แม่ก็ได้กลับมาเพราะว่า เป็นเนื้องอกในมดลูกแล้วก็ ต้องไปผ่าตัดแล้วมันก็ต้องพักฟื้นนะครับก็เลยกลับมาอยู่บ้านกับพ่อพ่อก็หมดสัญญาพอดีครับ ก็ดีใจครับผมที่พ่อแม่ได้กลับมาอยู่บ้านกับผมสำหรับข้อเสียนะครับแม่ก็ไม่มีความสุขครับเพราะมันเป็นโรคด้วยต้องผ่าตัดอะไรด้วยการเงินก็ ต้องขาดไปทุกวันนี้ช่วยดูแลงานบ้านครับผมพ่อแม่เรื่อง ซักผ้ากวาดบ้านครับผมถูบ้านแล้วก็จัดเก็บอะไรให้มันเรียบร้อยครับผม รายได้พิเศษของผมก็ผมไปเล่นดนตรีครับผม ผมก็ไปทำงาน ร้องเพลงเล่นกีตาร์ ก็ได้วันละประมาณ300ครับผม อนาคตผมก็ อยากจะไปเป็นครูดนตรีครับไม่งั้นก็จะสอบตำรวจไปด้วยและอีกทางก็อยากเป็นนักร้องครับผม ทำไมผมถึงอยากเป็นนักร้องนะครับก็เพราะว่าชอบในการร้องเพลงครับผมผมชอบความรู้สึกตอนที่ผมขึ้นเวทีนะครับมันรู้สึกแบบเหมือนเราแบบ มันชอบอะครับผมถ้าถามว่าผมรู้สึกยังไงนะครับที่ พ่อกับแม่มาอยู่บ้านนะครับ ก็ได้มาอยู่นี่เป็นหลักแหล่งก็หนึ่งเลยเราไม่ต้องดิ้นรนอะไรมากครับผม เราแค่ อยู่บ้านให้มีความสุขของเราเราหาเช้ากินค่ำถึงมันจะ ไม่ได้มากก็ขอให้เรามีความสุขที่ได้กลับมาอยู่บ้านก็พอแล้วครับ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.